ใครที่เคยติดตามข่าวจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่าคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เนี่ยอดีตรัฐมนตรี DES เนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยจะไปยื่นเรื่องเพื่อปิด Facebook ในประเทศไทย เหตุมันเกิดจากที่ว่าอย่างนี้ครับ ย้อนไปเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเราจะเจอโฆษณาในลักษณะแบบนี้ เคยเห็นนะ ซึ่งโฆษณาในลักษณะแบบนี้เห็นมากใน Facebook ครับ แล้วก็อยู่ในโซเชียลมีเดีย แล้วบังเอิญว่าไอ้อัลกอริทึมหรือ AI ของ Facebook เนี่ยมันฉลาดด้วย มันก็จะตามเอาโฆษณาแบบหลอกลวงแบบนี้วนเวียนกลับมาหาเราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณชัยวุฒิณขณะนั้นเนี่ยก็มองเห็นว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มที่จะต้องมีการ pre-screen ก่อนเบื้องต้นว่าไอ้ข้อความภาพหรือสิ่งที่แสดงผลออกไปเนี่ยมันเข้าข่ายในการหลอกลวงหรือเปล่า เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยชอบใช้หน้าตาของบุคคลที่มีชื่อเสียงตลอดจนโลโก้ของหน่วยงานรัฐครับที่ให้ความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของตลาดหลักทรัพย์กลต.เนี่ยเอามาหลอกพี่น้องประชาชนแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อในการหลอกลวงเรื่องพวกนี้จำนวนมากอย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูครับว่าแนวทางในการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ของรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลท่านใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหน